ไปลูก จ้างปากกาไป อ้าว A ถึง Z นะ ค่อยๆวงนะ ใจดิใจเย็นๆใจเย็นๆวง
A
ค่อยๆวง อืม โอเค สวยเลย A แล้วอะไรลูก
A B C
C อยู่ไหน หาก่อน หาก่อน เจอยัง
ที่มามีแปะ
อยู่ไหน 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 มีครบมันมีวะมันมีเขียนครบนะ
A B C
C อยู่ไหน C อยู่ไหน หาเร็ว หาเร็ว เจอแล้วเก่งอ่ะ A B C
D
อืม หา เยี่ยม
D
D แล้วอะไรต่อ
E F ที่มามีตอบไว้ D
F แล้วอะไร
H
A B C D E
F
F F แล้วอะไร
G
โอเค อยู่ไหน G แล้ว
H H
เออ อยู่ไหนล่ะลูก
H
ใช่ใช่ H แล้วอะไร ไม่ต้อง ไม่ต้องกระโดด เอา
H
ใช่ใช่
นี่
เออเออเก่ง H แล้วอะไร
I I ใช่ไหม
ใช่ใช่ I แล้วอะไร
J
J อยู่ไหนล่ะเนี่ยเออ
นี้แบบชื่อผิด
<laughs> ถูกแล้วลูก J แล้วอะไรลูก มันมีเขียนผิดเหรอ เขียนถูกถูก J แล้วอะไรลูก
K
อ่าอ่า J แล้ว J แล้วอะไรลูก
K
อ่าหา
ไหม
เจอยัง
พี่เขาไม่มีแล้ว
มีมี เร็วๆเหลือไม่กี่ตัวแล้วลูก J แล้ว
N K
เร็วเร็วจัง J แล้วตัวอะไร
K
เออ หา K ก่อนลูก หมามีเขียนเหมือนนะ เร็วๆลูก จะเสร็จแล้ว เร็วๆ วงเร็ว วงกลมๆเลย
K
อ่า K K อยู่ไหน
K อยู่
K อยู่ไหน เจอยัง
ที่มามีแบะไว้
<laughs> มันมีเขียนไว้ เร็วๆลูก ตัวไหน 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 K เจอยัง เออ วงเลยลูก K นะ K นะ ตัวไหนลูก มันไม่เขียนเหมือนนะ เจอยังลูก ตรงไหนตรงไหนหนูชี้ซิตัวไหนตัว K ริจัง ริจัง จังไม่เอาอย่างนี้สิลูก ยังเล่นไม่เสร็จเลยอ้าว K ก่อน วง K อ่ะวงอ่ะวงเลยลูก อ่ะวงวง K แล้วอะไรต่อ
L
อ่า L อยู่ไหน L แล้วอะไรต่อครับ
P
เฮ้ย J K L L แล้วอะไรต่อ
L A B C D E F G H K
H แล้วก็ I J K L L แล้วอะไรต่อ
M
M แล้วอะไรต่อ
N
อ่า เดี๋ยวเหลือไม่กี่ตัวแล้ว N อยู่ไหน M N แล้วตัวต่อไปตัวอะไร
O
O อยู่ไหน
ที่มามีเขียนไว้อ่ะ
เออ ใช่ เร็ว O หาง่ายลูก M N O O อยู่ไหนลูก O เร็วเร็วเร็วจัง M N O O แล้วอะไรต่อ
P
P อยู่ไหน เจอยังเหลือไม่กี่ตัวแล้วที่ยังไม่วงอ่ะ P โอเค P แล้ว
Q
Q Q อยู่ไหน ดูดีๆนะ ดูดีๆนะ
ที่มามีแปะไว้อ่ะ
เขียนไว้ เขียนไว้
ใช่ไหม
เจอยัง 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 ดูดีๆลูก เหลือไม่กี่ตัว Q ตัวไหน
น้องเมย์ก็หาไม่เจอเลย
เจอดิ เจอสิ นั่นน่ะ ใกล้ๆเลย
ใกล้ๆไหน
ใกล้ๆมือหนูอ่ะ มือขวาอยู่ไหน มือขวา มือขวาอยู่ไหน และ Q อยู่ไหน
นี่
เออ <laughs> เห็นไหม Q Q แล้วอะไรต่อ
อา
R R R อยู่ไหน Q R แล้วตัวอะไรต่อ
S
S อยู่ไหน Very good S แล้วอะไรต่อ
T
T อยู่ไหน
D
เออ S แล้วก็ T T แล้วหนึ่งอันไหนอีก
U
U อยู่ไหน ดูดีๆนะ U อยู่ไหนนะ เหลือไม่กี่ตัวแล้วนั้นลูกอย่าผิดนะ
D
โอเค U แล้ว U แล้วอะไรต่อ
V
V อยู่ไหน
D
เออ มาวงดีๆ V แล้วอะไรต่อ
W
โอเค อยู่ไหน W อ่ะ เหลือไม่กี่ตัวแล้วดาเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะที่ยังไม่ได้วงอ่ะ W อยู่ไหนลูก
อันนี้ M
เออ W อยู่ไหนลูก
นี่ M อันนี้ O
W อยู่ไหน ลูกจ้างเร็วๆเหลือไม่กี่ตัวแล้ว
W
เร็วๆดูทั่วๆลูกดูทั่วๆ W อยู่ไหน จัง W อยู่ไหนลูก เร็วๆ อันไหนยังไม่วง W แล้วอะไร
Y
เอ้ย
X
ผิด <laughs> W แล้ว X X แล้ว
Y
Y อยู่ไหน
X
Y แล้วอะไรลูก
ไปแค
Z โอเค ครบ โอ้โหกว่าจะครบ